ธุ สาธุ สาธุ ลูกกองพันเนื้อนาบุญที่รักทั้งหลาย ปลื้มกันไหมจ๊ะ ที่เราได้ไปปฏิบัติภารกิจ ตรงนี้ในการเดินธุดงค์ธรรมชัย ในเส้นทางของมหาปูชนียาจารย์ แม้ว่า มันจะไม่ สะดวกสบายเหมือนอยู่ที่วัดของเราก็ตามนะจ๊ะ ก็ขอให้ อดทนต้องสู้นะลูกนะ เพื่อเราจะได้บ่มบารมีของเราให้แก่รอบเราก็จะได้ไป ทำหน้าที่ประดุจพระบรมโพธิสัตว์ที่โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายนะจ๊ะ พูดถึงความยากลำบากในการเดินธุดงค์เนี่ย ก็ทุกยุคแหละ ก็คนละแบบกัน อย่างสมัยพระมหาเถรานุเถระที่ท่านออกเดินธุดงค์ ตามป่าตามเขาเนี่ยจ้ะ <laughs> ท่านก็ลำบาก ท่านก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเหมือนกันนะจ๊ะ มีองค์หนึ่งที่เล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังเนี่ย หลวงปู่ วัดพระบาทตากผ้า ท่านไม่มีกลดเลย มีแต่ไม้เท้า แล้วก็บริขาร โอ้เรียกว่าต้องเสี่ยงภัยกับ โรคภัยไข้เจ็บมากเลยเนี่ย ไปอย่างนั้นเนาะ <laughs> ไม้เท้าท่านบอกเอาไว้เขี่ยเผื่อมีสัตว์อะไรต่าง <laughs> แต่สัตว์บางอย่างมันใช้ไม้ <laughs> เขี่ยไม่ได้ <laughs> ไปใหม่ๆท่านก็บอกข้าพเจ้าก็ไปเป็นทีม <laughs> ไปเป็นทีมนะ ไปกันกับหมู่คณะ เล็กๆไม่ได้ใหญ่แบบกองพันงี้นะ <laughs> วันหนึ่งก็ไปนั่งไปอยู่ที่ริมลำธาร <laughs> เจอเสือ นี่นะ แต่โลกของพันเนื้อบุญนี่เจอแต่ผู้มีบุญก็มาโปรยดาวรวย <laughs> นี่นะ แล้วก็ปลูกด้วยหัวใจนะมาโปรย <laughs> แต่นั่นท่าน เจอเสือ มันมากินน้ำอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ท่านบอกข้าพเจ้าท่านใช้ตัวท่านแทนว่าข้าพเจ้า <laughs> ถูกหมู่คณะให้ เป็นตัวแทน <laughs> เหมือนธรรมทูต <laughs> ให้ไปพูดกับเสือ ลองคิดดูสิ <laughs> ข้าพเจ้าไม่เคยไปพูดอย่างนั้น <laughs> แต่ข้าพเจ้าแข็งใจไปในคำนี้ไม่หลุดเลยครูผู้ใหญ่จะจำไม่ลืมเลย ข้าพเจ้าก็แข็งใจไป เอาเป็นตัวแทนหมู่คณะแล้วนี่ <laughs> ให้ลูกกองพันนี่นะบุญต้องฟังให้ดีลูกนะ ข้าพเจ้าแข็งใจไป ไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม กับเสือที่มันกำลังกินน้ำอยู่ ข้าพเจ้าก็ถามว่า นั่นเสือหรือ มันก็เงยหน้าขึ้นมาคล้ายๆจะบอกว่าใช่ เจ้าอยู่ที่นั่น เราอยู่ที่นี่ แล้วก็หันหลังกลับ มาบอกกับหมู่คณะว่าได้ไปพูดกับเสือแล้ว เราบอก บางทีข้าพเจ้าก็ จำวัดอยู่บนต้น บนซุง คือต้นไม้ที่มันล้มอยู่ ฝนมันก็ตก จีวรเปียกหมดแต่ก็หลับเพราะมันเหนื่อย หลับสนิทเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวบาดไปทาง บริขารไปคนละทางสองทางพอน้ำมันซัดพาไป จีวรก็เปียกชุ่ม ข้าพเจ้าก็ต้องแข็งใจไปหาบาตรก่อน แล้วก็เอาบาตรที่มันบุบบูบี้เอามาทุบใหม่ เพื่อจะไปบิณฑบาต แล้วก็ไปบิณฑบาตทั้งจีวรที่มันยังชุ่มน้ำอยู่นี่ขนาดบิดแล้วเนอะ ไปบิณฑบาต ญาติโยมที่เขาอยู่ละแวกนั้น เขาก็ สงสาร เขาก็ร้องไห้สงสาร แต่ข้าพเจ้าก็ออกไปทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นโลกละ กองพันเนื้อนาบุญที่รักทั้งหลาย ที่ลำบากก็เราก็เยอะ เราก็ นั่นท่านเดินบนกรวดบนทรายบนหินขึ้นเขาลงห้วย ด้วยเท้าเปล่าเหมือนกัน เจอ สิงสารสัตว์สัตว์ร้ายจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ก็ต้องพูดให้รู้เรื่อง นี่นะต้องรู้จักการดำรงชีพในป่ากันนะ อาหารบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ นี่นะจ๊ะ ไม่ได้เจอ อาหารอย่างที่เราเจออย่างนี้นะ ดินอากาศฟ้า โรคภัยไข้เจ็บทั้งโรคร้ายสัตว์ร้าย คนร้าย คนร้ายคือคนที่ ไม่ได้นับถือ พุทธศาสนาแต่นับถือความเชื่ออะไรต่างๆ ผีสางอะไรต่างๆพวกนั้นเขาไม่เข้าใจนะ แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ โดยระวังจิตตัวเองดูจิตของตัวเองเนี่ย ไม่ให้ มีอารมณ์ใดมาปรุงแต่งในจิต มุ่งที่จะบำเพ็ญจิตให้บริสุทธิ์ ให้ผ่องใส ตลอดเส้นทางการเดินธุดงค์นั้น พระมหาเถระในกาลก่อนท่านก็ทำอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอแค่ความสว่าง ของดวงอาทิตย์ นี่เนาะ ที่มาบ่มผิวกายเราให้หลุดล่อน เพื่อจะให้เหลือแต่กายที่เป็นแก้ว เราจะต้องอดทนนี่เนาะต้องทั้งอดทั้งทนนี่นะ นี่แล้วก็ เมื่อใจของเรามองหยุดนิ่งอยู่ภายในมองกลางมองทางเห็นพระใสๆพลังใจมันจะอยู่ที่ตรงนั้นแหละ ตรงที่ใจหยุดใจนิ่ง ที่ใสๆ ตรงนั้น โยมก็จะได้บุญตรงนี้แหละ ต้องที่ โลก กองพันเนื้อนาบุญใจใสๆนี่แหละนะจ๊ะ ต่างก็ได้ด้วยกันนะคู่ เราก็ได้ในส่วนของเรา โยมก็ได้ในส่วนของโยม วินวินด้วยกันทั้งคู่นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ก็ลำบากคนละอย่าง นี่เนาะ แต่ถ้าเราสู้เสร็จแล้ว อะไรมันก็เรื่องเล็กทั้งหมดให้ดูจิตของเราให้บริสุทธิ์ อย่าให้อะไรมาปรุงแต่ง ให้ใจของเราไม่ใสนะลูกนะ วันนี้ผู้สื่อข่าวสว่าง